โอ้ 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 เปิดองค์การผ่านฟ้ามหา ฤทธิ์ ลงลิขิตเลขยันต์ยังหวังผล เพิ่มคาถากำกับด้วยเวทมนต์พาท่านพ้นภัยพิบัติในเร็ววันโอมเปิดมหาเวทมหามนตรา เปิดสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลเปิดมหาจักรวาลมือแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮง